สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกคนนะคะ พบกับทีมงานของเราอีกเช่นเคยนะคะ กับทีมงานรถเกี่ยวพงศิรินะคะ วันนี้มาเกี่ยว ข้าวนะคะ แถวแถวทางวัดภูเขาดินนะคะอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ แปลงนี้13ไร่นะคะ ข้าวตั้งดีแต่ว่าเขียวนิดนึง เจ้าของนากลัวพายุนะคะ เพราะว่าตอนนี้คือจังหวัดสุพรรณบุรีร้อนมาก ถ้ามีพายุมาก็จะเสียหายมากนะคะ อาจจะมองไปในจออาจจะดูว่าเขียว แต่ว่าถ้ามาอยู่ข้างนอกมันก็จะเป็นเหลืองอมเขียว ค่อนไปทางเขียว แกเกี่ยวข้าว หลายแปลงนะ ก็เกี่ยวเขียวๆแบบนี้แหละ แต่ได้ราคาแล้วก็ได้น้ำหนัก อาศัยว่าได้น้ำหนัก แต่แอดมินก็ไปเกี่ยวข้างคะนามาเมื่อกี้ชายคะนามาก็ไม่เขียวเท่าไหร่นะ ข้าวตัวข้าวอ่ะรวงอ่ะเหลืองแล้วล่ะ นะคะ แต่เรามองว่าต้นยังเขียวอยู่ เมื่อเช้าแดดไม่ค่อยออกนะ แต่ว่าตอนนี้แดดเปรี้ยงเลย ร้อนมาก เพื่อนๆ อยู่จังหวัดไหนทักทายพูดคุยกับแอดมินได้นะคะ ข้าวดีนะ ได้ไป 3-4 อุ้มละ วันนี้นะคะ คุณพงศิรินะคะ เจ้าของนาเจ้าของรถ ขับเองนะ ไม่แน่ใจว่าเป็น85หรือว่าเป็น5451นะ เดี๋ยวต้องถามก่อน หนูข้างคะนาชายคะนาเยอะมาก หญ้าก็เยอะนะคะ แต่ก็ถือว่าก็โอเคอยู่ แดดร้อนเว่อร์ แต่ยังดีที่ยังมีลมนะคะ โผล่แล้วเพื่อนๆโผล่แล้ว ข้าวอะไรนะป้า ข้าวอะไรนะ 85 85 โผล่แล้ว ข้าว85นะคะ โผล่แล้วเพื่อนๆโผล่แล้ว จะได้ราคาเท่าไหร่เดี๋ยวไปลุ้นกันอีกทีหนึ่ง เกี่ยวของป้ามารอบที่แล้วนะคะ ก็4 ไร่ ป้าได้ไป5 ตันกว่านะ ก็รอดูว่าแปลงนี้ป้าจะได้กี่ตันนะ ป้าบอกหญ้าเยอะเอาหญ้าไม่ค่อยอยู่เท่าไหร่ ดีที่แดดยังออก ให้ข้าวได้แห้งนะคะ เพราะว่าเมื่อเช้านี้แดดไม่ออกเลย แล้วอากาศกระหลุ่มเหมือนฝนจะตก ป้าก็กลัวว่าฝนจะตกแล้วข้าวก็จะล้มความเสียหายมันมากกว่านะคะ ไม่ยอมเกี่ยวเคียวนะ หนีพายุ แล้วก็ถ้าไปติดช่วงสงกรานต์ก็กลัวว่าข้าวจะแห้งกรอบไป เพราะว่าสงกรานต์โรงสีก็จะปิดนะคะ ก็ฝากเพื่อนๆเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเราด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์นะคะ กด Subscribe นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆนะคะ ของทีมงานของเราด้วยนะคะ รวมถึง กดกระดิ่งนะคะ เพื่อรับการแจ้งเตือนการอัพคลิปใหม่ๆนะคะ ของทีมงานของเราด้วยนะคะ อีกหนึ่งช่องทางในการติดตามผลงานนะคะ ก็คือช่องทาง TikTok นะคะ ชื่อช่องทีมงานรถเกี่ยวพงศิรินะคะ เพื่อนๆสามารถเข้าไปกดติดตามนะคะ รวมถึงกดหัวใจให้กับคลิปของเราด้วยนะคะ เราก็เกี่ยวของเราเรื่อยๆนะ แต่ว่ารถเราก็ยอมรับนะคะว่าคุณพงศิริเขาประสบการณ์เขาค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ ก็รถเขาก็เกี่ยวข้าวไม่ออกอะนะคะ เกี่ยวข้าวไม่ออก เจ้าของนาก็แปลงนี้ก็เอาเป็นประจำเลยนะคะ เอาเราเกี่ยวเป็นประจำเนี่ยป้าคนที่เดินผ่านไปเมื่อสักครู่เนี่ยนะคะ เต็มแล้วอ่ะ เต็มอุ้มแล้วไปปล่อยก่อนนะคะ ไปปล่อยข้าวก่อน ยังไม่ใช่เป็นปรับระดับนะ เราก็ขับของเราเรื่อยๆนะปีนี้ยอมรับว่า 85 54 51 นะคะ แล้วก็เบอร์ 20 เนี่ยมาแรง ไร่ละตัน ตันกว่า 2 ตัน แต่ยังไม่เคยเจอนะ แอดมินกับทีมงานของเราไปเกี่ยวก็ยังไม่เคยเจอไร่ละ2ตันนะ ก็เจอไร่ละตันกว่าเนี่ยเจอแล้ว ทางแถบ บ้านบึงนะคะ แถบบ้านบึง อำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีนะ ทำ54 51กันทั้งทุ่งเลย มาของป้า ป้าทำ85นะคะภาพสวยไหม ก็ฝากเพื่อนๆเป็นกำลังใจให้ทีมงานของเราด้วยนะคะ เดี๋ยววันนี้แอดมินถ่ายให้ดูเท่านี้ก่อนแล้วกันเนาะ แล้วเดี๋ยวเอาไว้ครั้งหน้านะคะ เดี๋ยวไปเกี่ยวต่อแปลงไหนนะแล้วเดี๋ยวแอดมินก็จะพยายามอัพคลิปให้เพื่อนๆได้เห็นกันนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ทีมงานรถเกี่ยวพงศ์ศิริรวมถึงแอดมินนะคะ ก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆกันไปก่อนนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ